เอ้ย เก้าอี้ก็โยกไปโยกมาอยู่นี่ เอาโต๊ะปิงปองแล้วไปตั้งแล้วก็ประดับผูกผ้าไว้ ตั้งไว้ฟังนี่ว่ารถมันสิจอดนี่ได้บ่ นี่แล้วก็ยกไปนี่ตั้งไว้ฟังมอมอ ทำความสะอาดปัดกวาดในหอไตออกน้ำ อืม เอา นั่งดีๆบ่าเนี่ย ยืดตัวตรงๆขึ้น <coughs> ซุมผู้หญิงก็ยืดตรงๆเลยเต้ ผู้ใดน้องอีกิบดำเลย อีอ้วนดำๆเลยนะอีอ้ำดวนนะ อ้ำดวนอ้วนดำ อืม นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆหลับตาดีๆ นั่งดีๆแล้วก็ ฟังดีๆเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดดีๆเพิ่นว่า สุสูสังละพระเตปัญญังบ่ แปลว่าฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เฮามาดีเฮามาหาปัญญาเฮามาแสวงหาปัญญา มาแสวงหาความรู้ ปัญญาความรู้ปัญญากับอีกอันนึงความรู้กับอีกอันนึงเฮามาแสวงหาความรู้แสวงหาวิชา วิชาที่มันประเสริฐเพิ่นจึงเอิ้นว่าวิชาวิชา วิชาวิชาที่มันประเสริฐวิชาและจรณะสองอย่าง มาแสวงหาวิชาและแสวงหาจรณะ วิชาจรณะสัมปันโนเนี่ย มหาวิชาอันประเสริฐบ่มันมหา อันวิชาอันบ่ประเสริฐวิชามันก็มีวิชาบ่ประเสริฐก็มี พวกเดรัจฉานวิชาเพิ่นว่าวิชาของสัตว์วิชาของเดรัจฉานซั่นตัว เฮามานี่เฮาบ่ได้มาหาวิชาของเดรัจฉานอยู่นี่ บ่ได้สอนให้เป็นเดรัจฉานอืม เดรัจฉานสัตว์สัตว์เดรัจฉานเพิ่นว่า เขาเจ้าก็เลย เติมคำว่าสัมปันโนเข้าไปอีกวิชาจรณะสัมปันโนวิชาของ ผู้ประเสริฐหรือตัววิชาของผู้ประเสริฐเฮ็ดจังใดจังเป็นสิเป็นผู้ประเสริฐได้ก็ ศึกษาแล้วก็นำไปปฏิบัติบ่แม่นศึกษาซื่อๆคันศึกษาซื่อๆก็ได้แต่ความรู้ก็บ่ เอาไปปฏิบัติก็บ่ประโยชน์หยัง ยกตัวอย่างเข้าว่า ไฟฟ้ามันช็อตคนตาย พอฮู้แล้วก็เอาไปช็อตเจ้าของตาย ก็บ่ประโยชน์หยังเป็นตายอยู่ความโง่ๆของเจ้าของนั่นแสงสันก็มี ควรจะเอามาสร้างประโยชน์เอาความรู้เอาวิชาความรู้พวกเรานี่มาสร้างประโยชน์ สร้างประโยชน์ต่อตนเองสร้างประโยชน์ต่อผู้อื่น ทั้งสองอย่างต่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านนั่นตัว ได้วิชาได้ความรู้แล้วก็สร้างประโยชน์ ประโยชน์ให้มันได้ทั้งส่วนตัวแล้วก็ให้มันได้ทั้งส่วนรวมแต่ว่าส่วนรวมเนี่ยมันหลายกว่าส่วนตัว คันส่วนตัวหลายกว่าส่วนรวมเนี่ยแสดงว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมันก็ ต่างกันกับอันเห็นแก่ส่วนรวมแต่เฮ็ดแบบเพื่อประโยชน์สาธารณะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดไว้ข้อเตือนใจไว้อย่าเห็นแก่ตัวอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวไปอยู่ไสก็ได้ คันเห็นแก่ตัวแล้วมันก็สิเกิด กิเลสขึ้นมาตัวเกิดความโลภความโลภเกิดขึ้นเห็นแก่ตัวหลายมันก็ความโลภหลาย โลภอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้เงินได้ทองของขาวอยากได้สมบัติพัสถานที่บ้านที่ดินที่ซองรถล่าอย่างกับว่าไปนะบัด เกิดความโลภโกรธความโกรธขึ้นไปแล้วคันบ่ได้ก็เกิดความโกรธให้ข้าเจ้าใส่ตัวโกรธแนวนั้นโกรธแนวนี้เกิดความหลงขึ้นไปได้มาแล้วมีมาแล้วก็หลง ว่ามันเป็นของเจ้าของมามันสิบ่ตายจักเทื่อว่ามันเจ้าของสิบ่ตายบ่ล้มหายตายจากว่ามันเจ้าของสิบ่พัดบ่พากออกจักเทื่อว่ามันจะสิเป็นของเจ้าของอย่างยั่งยืนมันเถิดบ่แม่นอันนั้นเฮาก็ปรุงแต่งไปด้วยความโลภความโกรธความหลงเฮา ก็เลยก่ออีหยังล่ะก่อขึ้นมาก่อทุกข์ขึ้นมานั่นตัวพอมันเกิดหลายๆเกิดความโลภหลายก็ทุกข์หลายเกิดความอยาก ได้นั่นอยากได้นี่อยากหลายก็ทุกข์หลาย ความ โกรธหลายก็ทุกข์หลายสั่นตัวเกิดนอนบ่หลับกินบ่ได้นอนบ่หลับหาลางคนก็เป็นไข้ป่วยปีไปป่วยเขาบอกข้ามปีไปไปป่วยไข้ไปเอิ้นว่าไข้ป่วยปีไปเกิดความหลงหลงหลายก็ บ่ เป็นการเป็นงานเป็นอีหยังดับบัดนี่ก็เป็นบ่เกิดให้ ความทุกข์ทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาตัวเฮ็ดผิดเป็นเห็นผิดเป็นถือเห็นกงจักเป็นดอกบัวเฮ็ดไปเรื่อยไหลไปเรื่อยเติมไปเรื่อยมีแต่แนวผ้าเพ่ไปเรื่อยตัวนั่นนี่ก็ มูลเหตุมาตั้งแต่ใจเฮานี่ละแต่ว่าเพิ่นสอนให้ทำดี มามื้อนี้ก็สอนให้นั่งนั่งดีนั่งดีๆฟังดีๆลมหายใจเข้าดีๆแนวนั้นนั่นนี่ก็ดีเข้าไปอีกดีไปเบิดซุอย่างเออ ทำดี มันก็บ่มีทุกข์คันมันบ่มีทุกข์ก็คือมีสุขตัวทำดีมีสุขทำดีได้สุขทำดีเกิดสุขนั่นตัวอันนี้ล่ะพากัน หาตั้งแต่อันสุขหาตั้งแต่ความสุขจังมันความสุขอยู่ไสซั่นเด้แล่นหามึงนี่เปิดหมอลำตึมๆต่ำๆว่าบุญบุญกฐินตีกันฆ่ากัน บุญนี่ยังจังสิเป็นแนวนั้นลงขันกันฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่างัวฆ่าควายอืมถ้าเป็น บุญปีนี้ฆ่าพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่ฆ่าพ่อใหญ่ปือเพิ่นก็น่ามันสิเป็นบุญบ่มันก็บ่เป็นบุญตัวแม่นบ่เอิ้น บุญฆ่าพ่อใหญ่ปือไปมันสิมีบ่มันบ่มีมัน นี่มันตัวกินไปเพราะกัน ตัวกินหาเอาเงินมาไทบ้านมากินกันหาแพงเงินเขาเจ้ามากินกันอืมเขาสิซื้อเองก็บ่มีเงินเขาสิซื้อเองก็เสียดายเงินกันตัวเอาเงินมาเฮ็ดว่าเอิ้นว่าบุญบุญว่าซั่นก็ ซื้อเหล้าซื้อยามากินกันแจกกันตีกันบาดนี่เมาเหล้ามากก็ฆ่ากัน ฆ่ากันตีกันผัวไผเมียมันก็บ่ได้สนใจละยามนี้มันคือทำทานหลงลูกหลงเมียกันมันว่าไป ตัวสันโตบาดนี่ตัวโกหกพกล้มขากันตีกัน ลักของกันตัวมันขาดมามันบ่พอมากก็ได้มันก็เติมกันเข้าไปอีกสุราตัวเดียวนี่ละข้อห้าข้อเดียว บาดแล้วน่ะก็มีตั้งแต่ทุกข์ละเกิดขึ้นทุกข์ตั้งแต่ตอนทำอยู่ก็ทุกข์ทุกข์ตั้งแต่ตอนคิดว่าสิเฮ็ดบาปก็ทุกข์ทุกข์ตอนกระทำบาปก็ทุกข์ กินเหล้าก็กินทั้งยากทั้งเงินหนีแขวหนีตาใครเนี่ยแต่ผู้ใดบ่กินเหล้าที่มัน ผู้กินเหล้านั้นก็จักหนีจักแสบท้องจักอกฮ้อนท้องจักนั่นจักนี่ละบาด สิร้อยไปตีไปฆ่ากันก็เจ็บกันอยู่หั่นล่ะ เป็นทุกข์เป็นทุกข์ทั้งการคิดคิดว่าสิเฮ็ดก็ทุกข์แล้วจักสิไป ตัวไปปิดไปบังผู้ใดอยู่ไสจักสิไปล่อผู้ใดอยู่ไส ตัวขณะทำก็ได้ อันก่อนทำก็ทุกข์ก่อนอันตอนทำบาปอยู่ก็ทุกข์คือกันอันนี้ก็ทุกข์ทุกข์ระแวดระวัง เขาสิมาตีมาฆ่าเจ้าของจังซั่นจังซี่อันนี้ก็ทุกข์อันที่สอง ผลของมันอีกแล้วแล้วก็ยังทุกข์อีกห้าลางคนก็ติดคุกติดตารางลงไปอีกอันเนี้ยมีตั้งแต่ทุกข์ผลมันของการเฮ็ดชั่วผลของการเฮ็ดบาปมันก็สิให้ทุกข์ไปเบิดนั่นล่ะเฮาอย่าไปใกล้มันอย่าไป คิดอย่าไปฝันมันมันบ่มีสุขดอกมันตัวเฮาซื่อๆนอกจากมันสิตัวเฮาว่ามันสิดีมันสิดีอันนั้นก็สิดีอันนี้ก็สิดีที่จริงบ่ดีจักอย่างมีตั้งแต่ทุกข์ทับถมไว้ ก่อนสิเฮ็ดก็ทุกข์ก่อนขณะเฮ็ดก็ทุกข์หลังเฮ็ดบาปไปก็ทุกข์เติมกันเข้าไปเนี่ยพากันตั้งใจไว้พากัน ระแวดระวังภัยไว้ อยู่ใส่กับพากันคิดไว้พากันคิดไว้พากันเกรงกลัวต่อบาปให้เกรงกลัวต่อบาป ละอายต่อการกระทำบาปอีกคันบ่อยากอายก็คิดพ่อหน้าพ่อหน้าแม่ไปนำเด็กน้อยผู้หญิงผู้หญิงก็ได้ ผู้หญิงบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็เป็นคือกันนั่นล่ะให้พากันอยากอายไว้พากันอยากอายมีอยากอายไว้อยากอายคือพ่อพ่อพ่อเมียบางเด้มันเขาเจ้าสิแนมหน้าไทบ้านมาจังไดน้อซั่นสิอันนั้นอยากอายเอิ้นว่ามียางอาย รูปไปก็ยังสะดุดเนี่ยอยากอายคนเด้มันว่า นี่ล่ะพากันเฮ็ดเอาพากัน ทำเอาทำดีมันก็จังสิได้สุขทำชั่วมันก็ได้ทุกข์อันพุทธศาสนาเพิ่นก็สอนนี่ล่ะหลักของพุทธศาสนา ทำดีได้ดี ทำดีได้ดี มีสุขทำชั่วได้ชั่วมีทุกข์ตัวนี่ล่ะเติมผลของมันผลของมันก็มีแต่สุขกับทุกข์นั่นแหละคันเฮาอยากได้สุขเฮาก็เฮ็ดเอาคันเฮาอยากได้ทุกข์นี่ก็ เฮาก็เฮ็ดเอามันบ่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 อยากได้มันก็ได้ล่ะเฮ็ดทุกข์ขึ้นมามันก็ได้ทุกข์เอาเฮ็ดชั่วขึ้นมามันก็ได้ทุกข์เฮ็ด ดีขึ้นมามันก็ได้สุขไปเองนั่นแหละแต่พากันพากันสะสมไว้สะสมแนวมันดีแนวมันสิเกิดเกิดสุขให้นั่นล่ะเพิ่นจังว่าให้สะสมบุญ การสะสมบุญนำสุขมาให้แต่มื้ออื่นก็สิมีบุญกฐินมื้อนี้ก็พากันจัดเตรียม สถานที่เตรียมสถานที่ทุกอย่างจัดเตรียมพร้อมนะจัดแต่งแบ่งหนังสือออกไปแต่แจกคนจัดเตรียมอยู่ในวัดในว่าเบิ่งถังขยะเบิ่งบ่องถิ่มขยะเพราะว่า คนมาหลายมันก็สิมีขยะหลายเฮาก็เฮ็ดบ่อนถิ่มขยะไว้จักสิไปถิ่มขยะไสแม่นแท้มันอยู่โรงเรียนบ่ค่อยมีบ่อนถิ่มขยะเบิ่งเอาแล้วก็จัดเตรียมทำความสะอาดหอไตรเพิ่นสิ มีการยกยอดฉัตรตั้งแต่หกโมงเช้าหกโมงครึ่งสิยกยอดฉัตรแล้วผู้ใดมาทันก็มาทันผู้ใดมาบ่ทันก็ซอยกันอยู่เนี่ยทางอื่นไปแล้วก็ใส่บาตรเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ทอดกฐินหลวงพ่อเพิ่นฟ้าวเพิ่นสิไป อ่า จันทบุรีสิตัวฉันแล้วเพิ่นก็สิ พาทอดกฐินแล้วก็สิ ไปเท่านั้นตัวอันนี้ก็ จบงานไปให้ในมืออื่นการแต่งกายการแต่งหยังก็นัดแนะกันสิใส่ชุดขาวหรือใส่ชุดหยังก็ว่าไปแล้วแต่ครู่สิพาว่าพา ใส่ไปที่จริงใส่ชุดขาวมันก็ดีแล้วก็เตรียมพิธีกรรมพิธีการให้มันเรียบร้อยพอหลวงพ่อก็สิไปสอนอยู่ฟาร์มตัวอย่างบ่ทันได้แล้วอยู่ฮอดวันที่ห้าพฤศจิกายนพุ่นละสิไปนี่ละแล้วแล้วก็สิออกไปแล้วก็สิฟ้าวกลับมามื้อนี้สิฟ้าวกลับมาเลิกจากบ่ายสองครึ่งก็สิบึ้งมาสิฮอดอยู่ สี่โมงครึ่งห้าโมงก็มาบ่ทันดอกยังก็ได้ฝากครูฝากนักเรียนลูกหลานเฮานี่ล่ะเตรียมไว้เฮ็ดดีใส่เจ้าของเฮ็ดบุญใส่เจ้าของนี่ล่ะบุญบ่แม่นเอาหมอลำมาจ้างเต้นเด้าใส่กันเด้า เก้าสั้นเล่าเด้าเลียดินเด้าขึ้นฟ้าฮอดดินมันแม่นบ่เอิ้นเต้นหน้าฮ้านไงกุ๊บก็นี่ก็เป็นขี้ตมว่ามันบวกควายล่ะ อันนี้ก็พากันเบิ่งเอาการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเถิด